สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการสอนศิลปะง่ายๆแบบออนไลน์ ที่ครูต่ายทำได้เด็กๆ ก็ต้องทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสถานการณ์แบบนี้เด็กๆอยู่บ้านเนี่ยก็คงจะเหงากันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆ มาให้นักเรียนลองทำตามกันรับรองไม่เบื่อแน่นอนค่ะ จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ครูนำมาฝากเด็กๆวันนี้นะคะ ก็คือการวาดภาพด้วยเทคนิคอย่างง่ายนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มี สีนะคะที่ครูเตรียมไว้สีตรงนี้จะเป็นสีโปสเตอร์นะคะ เด็กๆสามารถใช้สีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าวัสดุของเด็กๆจะเป็นอะไรเป็นกระดาษหรือว่าเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นไม้นะคะ พู่กันนะคะจะเป็นพู่กันปลายแบนหรือพู่กันกลมก็ได้นะคะ เอาที่เด็กๆหาได้เนาะ3กระดาษนะคะ กระดาษจะเป็นสีดำหรือสีขาวก็ได้ แต่ที่ครูใช้สีดำเพราะว่าต้องการให้ดอกไม้ของครูเนี่ยดูเด่นขึ้นมานะคะ 4ก็คือผ้ากันเปื้อนนะคะ หรือว่าไว้เช็ดพู่กันนะคะ หรือเด็กๆจะหาเป็นกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ถังน้ำเอาไว้ล้างพู่กันนะคะ มาเริ่มกันเลยไหม เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ พู่กันที่ครูใช้นะคะ เป็นพู่กันกลมอันเล็กเพื่อทำดอกไม้อันเล็กนะคะ เราอยากได้ดอกไม้สีอะไรเราจุ่มสี เราจุ่มพู่กันลงไปได้เลยนะคะ ได้ดอกไม้สีอะไรนะคะ เราก็ใช้พู่กันเนี่ยจุ่มลงไปเลย หรือว่าเราอยากได้ดอกไม้เนี่ยสองสี อยากให้มันมี layer ขึ้นมาหน่อย เราก็จุ่มพู่กันเนี่ยไปสองสีเลยนะคะ แบบนี้ ครูจะใช้เป็นสีขาวก่อนเนาะ อยากให้ปลายดอกไม้เป็นสีเหลือง ครูก็จุ่มสีเหลืองตรงด้านบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราจะดันพู่กันลงเพื่อให้ ปลายพู่กันเนี่ย มันบานออกให้เป็น layer ของดอกไม้แบบนี้นะ แล้วค่อยๆดึงพู่กันนะคะ แบบนี้เนาะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆมีสมาธิหน่อยเนาะ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนสีนะคะ อยากให้มันเป็นมีปลายแดงนิดนึง ต่อไปนะคะ ครูจะใช้เป็นพู่กันปลายแบนนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นดอกอื่นนะคะ เราจะใช้เป็นรูปทรงอื่นเนาะ เราก็เลยใช้พู่กันปลายแบน คราวนี้ครูจะใช้เป็นดอกสีม่วงนะคะ ผสมขาว ครูจะใช้ด้านหนึ่งจุ่มขาว ด้านหนึ่งจุ่มม่วงนะคะ ให้มันมีดีเทลที่ ไม่เหมือนกัน เด็กๆพยายามสั่นพู่กันสามขยักนะ ขยับพู่กันสามขยัก แล้วก็ปัดลงนะคะ ถ้าสีหมดจุ่มสีใหม่ ขยับพู่กันสามขยัก แล้วตวัดลงนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวครูทำด้านล่าง ฝึกสมาธิด้วยอย่าจุ่มสีผิดนะคะ ชีวิตเปลี่ยนนะ เนี่ยมาแล้วเนี่ยสีแดง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำซ้อน ทำซ้อนไปเรื่อยๆนะคะ จนปลีกมันหนาขึ้นมานะคะ เด็กๆ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปลีกมันจะหนาขึ้นนะคะ จริงๆเราจะพักให้สีเนี่ยมันแห้ง ทีละชั้นแล้วเราค่อยตวัดใหม่ก็ได้ แต่ครูค่อนข้างใจร้อนนิดนึง เนี่ยครูก็เลยจะทับกันไป โอเค ทำดอกต่อไปเลยนะคะ พอวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้สีเขียวนะคะ ในการเติมก้านเพื่อให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ อยากลาก ของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมล่ะ เด็กๆลองทำตามดูนะคะ รับรองว่าไม่เหงาแน่นอนเลยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไรเด็กๆคอยติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ